สวัสดีค่ะทุกคน หลังจากที่มีข่าวลือนะคะว่าลิซ่าและจีซู แบล็คพิ้งจะไม่ต่อสัญญากับทางค่าย YG Entertainment ซึ่งในสัญญาเนี่ยจะหมดลงในปี 2023 และมีข่าวลือระบุว่าคนวงในกล่าวว่าสัญญาของค่าย YG นั้นมีหลายข้อที่ปฏิบัติต่อลิซ่าไม่เหมือนสมาชิกคนอื่นทำให้ลิซ่าเองเนี่ยเธอลังเลที่จะต่อสัญญากับค่าย YG ซึ่งทันทีที่เรื่องนี้นะคะได้แพร่ออกไปในโลกโซเชียลก็ได้มีการพูดถึงกันเป็นวงกว้างเลยนะคะ แล้ววันนี้แอดมินจะนำความเห็นของชาวเน็ตบางส่วนมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันนะคะ อย่างความเห็นแรกเขาบอกว่าอาจมีมูลความจริงนะ เพราะเป็นไปได้ที่ลิซ่าลังเลทำให้ทางค่ายไม่ออกมาแถลงงานต่างๆของเธอ ไม่ว่าจะเป็นงานแอนดัมที่เธอไปเป็นคณะกรรมการ หรืองานโซโล่ของลิซ่าที่แฟนคลับถามกันเยอะมากๆ แต่ก็ไม่ได้รับคำตอบกลับมา ความเห็นที่2นะคะ เขาตั้งข้อสังเกตว่า หรือการที่เจนนี่และโรเซ่ไปทำงานเพลงที่อเมริกาตามที่ YG ออกมาแถลงการว่าเจนนี่และโรเซ่ไม่ได้ไปเที่ยว ถ้าแบบนั้นทำไมลิซ่ากับจีซูถึงไม่ไปด้วย และลิซ่ากับจีซูรู้ไหมว่าสองสาวไปทำงานเพลง มันแปลกมากๆ เพราะถ้าลิซ่ากับจีซูไม่ว่างจริงๆ ทางค่ายควรออกมาแถลงการไม่ใช่เงียบไปเฉยๆ และอีกความเห็นหนึ่งนะคะ เขาก็ตั้งข้อสังเกตว่าก็น่าจะมีโอกาสเป็นไปได้นะ เพราะอย่างจีซูเนี่ยก็สามารถที่จะเป็นนางเอกซีรีส์ได้สบาย และลิซ่าเองเธอก็มีความสามารถเกินเบอร์เคป๊อปไปแล้ว เรียกได้ว่าเธอไประดับโลกแล้ว และแฟนคลับของเธอก็มีทั่วโลก ลิซ่าอาจไปได้ดีในเส้นทางของศิลปินเดี่ยวและเรามาดูอีกความเห็นหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าปกติแล้วเขาไม่ได้สนใจเรื่องลิซ่าจะต่อสัญญาหรือไม่ เพราะถึงยังไงไม่ว่าลิซ่าจะอยู่ที่ไหน เขาก็สนับสนุนลิซ่าเสมอ แต่เรื่องงานแอนดัมแฟชั่นอวอร์ดเนี่ยรับไม่ได้จริงๆ คือทางค่ายไม่ออกมาบอกอะไรให้ทราบเลยทำให้แฟนคลับลิซ่ารอลิซ่าจนงานเริ่มถึงรู้ว่าเธอไม่ได้ไปฝรั่งเศส แต่ในขณะเดียวกันเจนนี่และโรเซ่ทางค่ายกลับรีบออกมาแถลงว่าทั้งสองสาวไปทำงานที่อเมริกา และนอกจากนี้นะคะ ชาวเน็ตก็ยังถามหาว่าลิซ่าตอนนี้อยู่ที่ไหนด้วยนะคะ พอเรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยไม่มีข่าวการเคลื่อนไหวของลิซ่าเลยนะคะ ซึ่งทำให้ชาวเน็ตเนี่ยตั้งข้อสังเกตมากๆว่าณตอนนี้ลิซ่าเธออยู่ที่ไหน และแอดมินก็ไล่อ่านความคิดเห็นอีกมากมายเลยนะคะเพื่อนๆ ก็เรียกได้ว่ามีชาวเน็ตจำนวนมากเลยนะคะ ที่ไม่อยากให้ลิซ่าต่อสัญญากับ YG อีกต่อไปนะคะ ซึ่งสำหรับแอดมินเอง แอดมินเชื่อว่าไม่ว่าลิซ่าเธอจะตัดสินใจอย่างไร คนที่ชื่นชอบเธอก็จะสนับสนุนเธอเสมอนะคะ และนี่ก็เป็นบางช่วงบางตอนนะคะ กับเรื่องที่กำลังพูดถึงเป็นวงกว้างเลยในโลกโซเชียลในตอนนี้สำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ